มีชื่อเสียงมาจากไหนแต่ประการใด อีกประการหนึ่ง ก็คืออามามาเป็นผู้ช่วยผู้แสดงธรรมคนก็มองหาอะไรผู้แสดงธรรมที่จริงอยู่ไหน ผู้แสดงธรรมที่จริงในวันนี้คือก็คือแม่เหนียมอยู่สุข ทำไมแม่เหนียมถึงเป็นผู้แสดงธรรม เพราะว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายที่มาแสดงธรรมถ้าไม่ดูรูปหน้าศพก็ไม่เคยรู้ว่าแม่เหนียมหน้าตาเป็นอย่างไร แม่เหนียมมีสุขมีทุกข์ อย่างไร เราก็พรรณนาตามที่ในพระคัมภีร์เขาได้เขียนเอาไว้ ที่ว่าท่านแสดงธรรมนั้นปีบริบูรณ์ไปจนถึงอายุร้อยปี ถ้าแสดงธรรมได้ก็แสดงว่ายังไม่ตาย เพราะนั้นก็แสดงว่าเคยเกิดเคยแก่ อาจจะไม่เคยเจ็บอันดับแรกคือแม่ได้เกิด นะ ให้ลูกหลานร้องไห้ อะไรก็ร้องไห้ไป แต่ก็โปรดทราบว่าคุณแม่ไม่ได้มาโลกนี้ครั้งแรก คุณแม่มาไม่รู้กี่ครั้ง ไม่รู้คุณแม่มาเป็นคนที่พัทยา หรือคุณแม่ไปเกิดในยุโรป หรือคุณแม่ไปเกิดที่ไหน ไม่รู้คุณแม่เกิดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ได้จบลงแล้วนะครับและในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญบุตรธิดาทั้งสามท่านได้มา ร่วมกล่าว นะครับขอเชิญครอบครัวลูกหลานญาติพี่โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
ชายกลางนะคะ แล้วก็ กราบเรียนท่านสสจสกลผลลูกอิน สมาชิกสภาเมืองพัทยาทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ท่านธนพงษ์โคตรมณี ท่านธนพงษ์โคตรมณีนายก เทศมนตรีตำบลเขาชีจันทร์พระผอ.ชยานันท์สัมมาผอ.โรงเรียนวัดหนองจับเต่า ท่านผอ.ผอ.การนะคะ ไม่ได้เจอกันนานลืมลืมนามสกุลผอ.การ นะคะ ขออนุญาตนะคะก็แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะพี่น้องของคุณแม่ที่มาจากหนองกระเพาะพี่น้องชาวหนองพังแคนะคะและก็ ญาติ ของฝ่ายทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อนๆชาวหนองพังแคเพื่อนๆของน้องๆทุกท่านนะคะดิฉัน ปัญจมาพรสินสุขบริรักษ์ค่ะเป็นบุตรคนที่สองของ คุณแม่เหนียมอยู่สุขนะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือของดิฉันคือน้องชายคุณแม่มีลูกสามคนค่ะคุณลิขิตอยู่สุขด้านขวามือคือคุณทัศนาอยู่สุขเป็นพี่สาวนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากที่ท่านมา เป็นเกียรติในงานฌาปนกิจของคุณแม่ในในในวันนี้นะคะแล้วก็ตลอดเวลาที่สามวันที่ผ่านมาในงานสวดพระอภิธรรมนะคะแล้วก็ขอบคุณพวงหรีดทุกๆพวงที่ส่งมาเคารพศพนะคะภาพของวันนี้จะตราตรึง ใจดิฉันตลอดไปนะคะ แล้วก็อยากเรียนให้ทราบว่า เงินที่ท่านร่วมอนุโมทนาบุญมาทั้งหมดทางครอบครัวเราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆเราไป ทำบุญใน กับโรงเรียน วัด แล้วก็ โรงพยาบาลนะคะวัดก็คือวัดที่นี่โรงเรียนก็จะมีทั้งหมดห้าโรงเรียนโรงเรียนวัดหนองจับเต่าโรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก เขาชีจันทร์แล้วก็ โรงเรียนบ้านหนองพังแคหรือเมืองเจ็ดแล้วก็โรงเรียนทุ่งน้อยและโรงเรียนหนองชุมเห็ดนะคะ คือ โรงเรียนหนองแคคุณแม่อยู่ที่นี่ค่ะนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลก็เป็นกมสิบแล้วก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ที่ทุกท่านได้ร่วมบุญกับดิฉัน กับครอบครัวของเรานะคะขอ บุญที่เราได้ทำร่วมกันในวันนี้จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนามีความสุขกายสุขใจและหวังว่าเรา บุญนี้จะส่งผลให้เราได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันตลอดไปกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ